กิจกรรม PokemonGO ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า วันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม เวลา หกโมงเช้า เริ่มงานวิจัย เตรียมพร้อมสู้คาบิกอนกิกแม็ก รับของรางวัลอย่างวาริกี้ไดแม็ก หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม พบกับกิจกรรมวันจันทร์สุดแม็กที่จะมีฟริจิโอไดแม็กใน Battle Max ทุกเสาร์โพสปอตวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม พบกับชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะมีทาเทท็อปเป็นโปเกมอนเด่น พร้อมกับโบนัส เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการจับ เวลา สอง ทุ่ม สิ้นสุดกิจกรรมการเดินทางในภูมิภาคพันเดีย วันพุธที่ สิบ ธันวาคม หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม พบกับชั่วโมงตีบอส เกือบทุกยิมในประเทศไทย พบกับคิวเรม วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สิบ โมงเช้า เริ่มกิจกรรม ออกหมัดแล้วเตะ เปิดตัวทาทักโกะ สวามูล่าไดแม็ก และเอบิวาร่าไดแม็ก วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สิบ โมงเช้า เปลี่ยนการตีบอส บอสเมกาเป็นเมกายูกิโนโอ และบอส ห้า ดาว เป็นเรชิรัม วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม บ่ายสองจนถึง ห้าโมงเย็น พบกับวัน Battle Max ที่จะมีคาบิกอนกิกาแม็กกลับมาอีกครั้งใน Battle Max หก ดาว จดบันทึกวันและเวลาของกิจกรรม แล้วไปสนุกกัน ขอให้โชคดีได้โปเกมอนตัวดีๆนะ